มานอนเล่นนะครับ
ขอเชิญหมายเลข
มานอนเล่นที่โรงพยาบาลครั
ศูนย์ สามสี่
บ ใช่ไหม
ติดต่อช่องการเงินสองัค่ะ
ใช่ไหมคร บ ฮะ ใช่ไหมครับ <laughs> เออ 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 เสครับ เออ เออ <laughs> แล้วมาทำอะไร แอบเลียถุงมือ ใช่ไหม มาทำอะไรครับ ชาวินมาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ เออ เสียงดังจังเลยครับ ชาวินเสียงดังจังเลยครับ ดังจังเลยครับ เออ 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 <laughs> โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุยต่อสิครับ คุยต่อสิครับ เออ เออ อุ๊ยอุ๊ยคุยเร็วๆ มาทำอะไร มาทำอะไร ค่ะ <laughs> เออ เออ ชาวินสนุกดี โอ๊ย ครับ อา <laughs> หัวเราะใหญ่เลย <laughs> เออ <laughs> เสียงดังๆเร็ว พูดดังๆเลย ครับ ใช่ไหม ชาวินเสียงดัง